สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ครับ บรรยากาศสี่โมงห้าโมงแลงพี่น้อง ช่างก็ใกล้เวลาสิเลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพา เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไปเบิ่งว่าช่างกระเบื้องเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วครับได้หลายปานใด เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับอืมนี่ครับไผเข้ามากดไลก์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างครับศรีสะเกษสร้างบ้านนี่เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนครับอืมนี่แหละครับบรรยากาศข้างบนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสองกันครับ ว่าช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วนี่ครับขวามือครับห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับอืมช่างเพิ่นก็ได้เริ่มปูนี่ครับ ปูผนังแล้ว เก็บทุกรายละเอียดครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋งครับ ข้างบน อันนี้ยังบ่ได้แล้วดีดอกพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งกันคร่าวๆครับ ออกสีเทาๆ ตัดด้วยขาวแหน่จักหน่อยครับห้องน้ำแต่ละห้องก็ออกแบบบ่คือกันครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้องอาบน้ำครับหม้องเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับ ช่างเพิ่นได้วัดระดับอยู่ครับเดี๋ยวก็สิได้กั้นอีกรอบหนึ่งครับ กั้นหม้องอาบน้ำ นี่ครับ ช่างมันก็สิเอาลายนี่ครับ เอาลายหินดอกเทาๆนี่ครับ ได้มาตัด เพราะว่าตัวที่ ตัดเหลือไว้มันบ่ได้ระดับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการทำงานครับของช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน ช่างกระเบื้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ มุมชั้นล่าง ช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง มุมชั้นล่าง ห้องน้ำแม่หน่อยครับ นี่ ผนังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างงามบ่ครับพี่น้อง หลังใส่โมเสสกันแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ ทำความสะอาดไปแล้ว เดี๋ยวพื้นเพิ่นสิปูอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดผนังก่อนครับ ส่วนที่มันยากเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้จะเป็นลายโมเสส สีน้ำเงินครับ น้ำเงินตัดโดยฝ้า ฝ้า แล้วก็ดำครับนี่ ลายโมเสส คิ้วก็ออก นี่ครับ ลายอลูมิเนียม สีน้ำเงินครับ อันนี้ก็จะเป็นหม่องอาบน้ำ นี่ครับหม่องนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับน้ำอุ่นครับ นี่ รอติดตามรับชมว่าสิออกมาแนวใดครับ ช่างเพิ่นสิเฮ็ดผนังก่อนแล้วค่อยพื้นก็สิ ปูทีหลังครับ นี่ครับเพื่อจะเก็บทุกรายละเอียดอีหลีพี่น้อง อืม อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วดีหรอกครับ อันนี้ยังบ่ทันได้แล้วดีเด้อครับ อืม เหลืออีกหลายอย่างอยู่ครับ อันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆครับ ของการทำงานของช่าง เพิ่นก็ได้ขึ้นไปชั้นสองแล้วล่ะครับ รอติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่าง เพื่อก็คอยเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลายโมเสสครับที่ช่างเพิ่นได้ตัดไว้นี่ครับ อืม ก็จะออกสีฟ้าๆตัดขาวครับ นี่เล็กน้อย อันคือในห้องน้ำข้างล่างเลยครับ ห้องน้ำห้องแม่น้อย อืม ลายโมเสส ห้องน้องอุ๋งอิ๋งมีแน่นอนพี่น้อง เห็น เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาครับ แต่ช่างเพิ่นบ่ได้ใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นซื่อๆครับ อืม ลายโมเสสห้องน้องอุ๋งอิ๋งมีแน่นอนครับ ห้องแม่น้อยก็มีแหละครับ ห้องน้ำข้างล่าง นี่ สีฟ้าตัดด้วยขาว รอติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ พี่น้องอย่ากระพริบตาครับ อย่าไปใส่เด็ดขาด เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้แฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน มีหยังคืบหน้า อัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้แฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ